คำแนะนำ ก่อนเปิดกล่อง กรุณาตรวจเช็คสินค้า โดยถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เปิดกล่อง ณวันรับสินค้าด้วยนะครับ วันนี้อีฟจะมาแกะกล่องซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุม รุ่น Jumbo Plus เจ็ดแปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ มีขนาด เจ็ดสิบแปดคูณสี่สิบแปด เซนติเมตร เป็นซิงค์หลุมขนาดใหญ่ รองรับการล้างภาชนะได้อย่างจุใจ ผ่านกระบวนการผลิต Embossing Technology ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและลดรอยขีดข่วน มาพร้อมสะดือซิงค์ที่มีความกว้าง ช่วยในการกรองเศษอาหารได้มากขึ้น และยังช่วยระบายน้ำได้ดีกว่า และยังมีอุปกรณ์แถมฟรีมากมาย เพื่อรองรับการใช้งานทุกรูปแบบ เรามาแกะกล่องดูกันว่า ภายในกล่องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง หนึ่ง. คู่มือและวิธีดูแลรักษาซิงค์ล้างจาน สอง. ก๊อกน้ำรุ่นเบล สาม. ที่กดน้ำยาล้างจาน สามารถติดตั้งได้ สอง วิธี วิธีที่ หนึ่ง ติดตั้งหลอดปั๊มเข้ากับขวดโดยตรง วิธีที่ สอง ติดตั้งหลอดปั๊มเข้ากับท่อซิลิโคน สี่. ชุดท่อน้ำทิ้ง ห้า. อุปกรณ์ติดตั้งซิงค์ล้างจาน หก. เขียงไม้ เจ็ด. สะดืออ่างชนิดตะกร้าขนาด หก นิ้ว แปด. ภาชนะสำหรับแช่ผักผลไม้ เก้า. ตะแกรงคว่ำจาน สิบ. ตะกร้าตากแห้ง สิบเอ็ด. ตะกร้าตากฟองน้ำและอุปกรณ์ สิบสอง. ซิงค์ล้างจาน หนึ่ง หลุม รุ่น Jumbo Plus เจ็ดแปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ สินค้ารับประกันการแตกรั่วนาน สอง ปี และจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี วี อี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช วารันตี หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลย